ถ้าคุณยังคิดว่าคุณอกหักชีวิตของคุณก็จะเป็นไปตามที่คุณคิดตลอดทั้งชีวิต หนึ่ง อย่าไปฝืนพยายามลืม เวลาคุณพยายามลืมเนี่ยสมองของคุณมันจะยิ่งจดจำครับ พอคุณยิ่งจดจำคุณก็จะเกิดความเจ็บปวดครับ พอคุณเจ็บปวดคุณก็จะหาวิธีการลืมครับ คือมัน move on เป็นวงกลมนะครับ คือคนอกหักมักติดล็อกทางความคิดมากกว่า สิบเจ็ด ความคิด เรื่องนี้อยู่ในปลดล็อกอกหัก เพราะว่าหนึ่งในนั้นคือคุณรู้สึกว่าคุณเนี่ย เป็นผู้ถูกกระทำ คุณกำลังคิดว่าตัวเองเสียผลประโยชน์ คุณกำลังคิดว่าตัวเองเนี่ยโดนคนอื่นทำร้ายครับ มองว่าตัวเองเป็นเหยื่อในสถานการณ์นี้ พอคุณตั้งต้นว่าคนอื่นต้องรับผิดชอบความสุขของคุณ คุณเลยเกิดความเจ็บปวด เวลาคนอื่นเขาไม่รับผิดชอบความสุขของคุณ ซึ่งโลกใบนี้ไม่มีใครเกิดมาเพื่อรับผิดชอบความสุขของคุณ คุณต้องรับผิดชอบความสุขของตัวเอง สามครับ คุณจะยิ่งอกหักมากขึ้น เวลาที่คุณนอนไม่พอครับ ถ้าคุณนอนไม่พอเวลาคุณอกหักหลายคนก็จะมีอาการนี้ คือสมองกับกระเพาะอาหารเนี่ยมันจะสื่อสารกันตลอดเวลา ถ้าสมองเครียดคุณจะรู้สึกว่าคุณไม่หิวข้าว คราวนี้เนี่ยระบบภูมิคุ้มกันของคุณเนี่ยมันเลยแปรปรวน สิ่งหนึ่งที่มันเป็นปัญหาคือคุณนอนไม่พอ พอคุณนอนดึกร่างกายมันก็ไม่หลั่งโกรทฮอร์โมนออกมาที่ซ่อมแซมร่างกาย คราวนี้เนี่ยพอคุณไปนอนดึกมากขึ้นมากขึ้น ร่างกายเลยพยายามดึงให้คุณหลับให้พอโดยการอะไรครับทำให้คุณฝัน พอเวลาฝันเนี่ยสมองของเรามันรู้ครับว่าคุณอินกับเรื่องไหน มันจะทำให้คุณฝันถึงเรื่องนั้น แล้วคุณอินเรื่องไหนครับ อินเรื่องแฟนเก่า พอคุณฝันถึงแฟนเก่ามากๆมากๆพอคุณตื่นขึ้นมาเกิดอะไรขึ้นครับ คุณดาวเหมือนเดิม พอดาวเหมือนเดิมทำอะไรครับนะก็ไปส่องแฟนเก่า ก็ไปดูบัญชีโซเชียลมีเดีย คือเหมือนกับว่าทุกๆวันคุณพยายามต่ออายุความเจ็บปวดให้กับตัวเอง คนอื่นเขาทำร้ายคุณเนี่ยหนึ่งครั้ง แต่คุณกลับทำร้ายตัวเองนับครั้งไม่ถ้วนต่อวันครับ คุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึง สิบ เท่า ครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊กหกเล่มครับ เล่มที่หนึ่ง อีบุ๊กหนึ่งร้อย ประโยคของคนมีเสน่ห์ จงจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง แต่คนพูดไม่เป็นจะเสียทุกอย่าง มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่สอง หนึ่งร้อย วิธีอ่านใจแฟน ไม่มีใครหลอกคุณได้ถ้าคุณรู้ทัน แต่ทุกคนจะหลงรักคุณถ้าคุณรู้ใจเขา มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เล่มที่สาม หนึ่งร้อย โพสต์ของคนมีเสน่ห์ คนอยากตอบแชทและอยากคุยกับคุณ ถ้าคุณ present ตัวเองเป็นบนโซเชียลมีเดียแม้กระทั่งแฟนเก่า มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่สี่ อีบุ๊กหนึ่งร้อย คำชมของคนฉลาด ถ้าคุณมีคารมแต่ไม่ได้ทำอะไรเลย คนก็หลงรักคุณ แต่ถ้าคุณไม่มีคารมต่อให้ทำดีแค่ไหน คนก็ไม่เห็นค่าของคุณ มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่ห้า อีบุ๊กหนึ่งร้อย checklist ของคนมีเสน่ห์ คุณต้องรู้ครับว่าถ้าเขาทักมาควรดองไหมหรือควรตอบ ถ้าเขาหายไปควรตามไหมหรือไม่ควรตาม ถ้าตามต้องตามยังไง ถ้าแกล้งหายไปจะแกล้งหายยังไง ให้ได้ผลมากที่สุด และเป็นวิธีที่คนฉลาดใช้ มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่หก อีบุ๊กหนึ่งร้อย ประโยค พูดให้ตัวเองดูมีค่า คนจะเห็นคุณค่าของคุณ เพราะคุณชี้นำสมองของเขา มูลค่า หนึ่ง พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อีบุ๊กทั้ง หก ชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท แต่ถ้าใคร ซี เอฟ โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อน และสิทธิพิเศษเฉพาะ ห้า ท่านแรกเท่านั้น วิธีการสมัครง่ายๆ เพียงแค่ หนึ่ง add line ไอ ดี at love underscore ตองเก้า สอง เมื่อเข้าไปที่ ไลน์ แอดแล้วให้พิมพ์รหัส สองเก้าเก้า สาม บอทจะทำการส่งหมายเลขบัญชีเพื่อให้คุณสมัครนะครับ สี่ แจ้งสลิปไปที่ ไลน์ แอด ห้า บอทจะทำการส่งอีบุ๊กทั้ง หก เล่มนี้ให้คุณไปเลยทันทีครับ ถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้ แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ